เย้บอยโค้งนี้ครับสวย เย้ เอาว่ะเอาว่ะเรียบร้อยครับอัมสเตอร์ดัมเราสนามนี้ไปแล้วครับที่หนึ่ง <laughs> Take it easy man เอาว่ะเอาว่ะยังรอยังตรึงโยซาบดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Racing Master นะทุกผู้ชมนะเป็นเกมแนวขับรถนะครับ เหมือนเจ้าตัว Asphalt ไนน์ หรือว่า เอท Racer หรือว่า Need for Speed Assemble นั่นเองนะทุกผู้ชมนะอ่าเกมนี้ก็เป็นเกมเปิดใหม่นะท่านผู้ชมนะเอออันนี้ผมเล่นในอยู่ในในส่วนของเซิร์ฟไต้หวันนะ วิธีการโหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะมีเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับท่านผู้ชมมา เราจะมาเล่นสักหน่อยแล้วกันน้องๆวู้ฮู้โกเทโกตึง ไป let's go มันมีมันมีรถให้เล่นเยอะมากนะแล้วเกมนี้ทำจาก Unreal Engine สี่ นะ ภาพโคตรสวย นี่เป็นเกมมือถือนะคนดูนะ เย่มาว่ะเฮ้ย เอาอ่า Aston Martin ไปนะคนดูนะ โคเตโคตึงอ่ะพี่ ลุยได้เลยครับฮาฟู เย้ มาว่ามาว่าโอ้โหโอ้ยโอ้โห เจอ เอฟ แปด ใครวะ What the heck มาดิมาดิโอ้ยไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นมันรถแรงเลยนะนี่คนดูเราจะสู้มันไหวเปล่าวะ ไม่ไหวก็ต้องไหวแหละคนดูตรึงเปียอยู่แล้ว เตรียมตัวฮะ ไป โอ้โห โคตรแรงคนดู อ๋อต้องเหยียบลืมไปต้องเหยียบคันเร่งด้วย เฮ้ยเกมนี้มันมีระบบ auto นะแต่คนดูแต่ผมไม่ได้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 เปิด auto ไปนะครับคุณดูนะ โอเคอ้าว ไม่เงยเล่นยังกากเลยอ่ะ
辅助线是进入弯道的好帮手，要
เอาดิเอาดิเอาดิร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยสวยโค้งนี้นะครับ
跟着他。
สวย อุ้ย ไม่ได้เล่นนานคนดูฝีมืออาจจะตกหน่อย เย่เย่เลี้ยงเลี้ยงสวยโคตรเท่ ถึงจัดพี่โคก ดีครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยเบรกสปัด เบรกสปัดรถเสีย คลัตช์เสียเกียร์หลุด แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคนดู มาเดมาเด ดิฟครับ
跟着辅助线向右靠近一些。
เบรกครับสวยสวยโอ้อย่างลั่นอย่างลั่น เย้ ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะ เห็นไหมปิงน้อยมากเลยนะท่านผู้ชมนะอันนี้มันเปิดแบบเซิร์ฟไต้หวันนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเราต้องเขาเรียกว่าอะไรนะเราต้องรอภาษาอังกฤษเข้านะ patch ยังไม่ได้อัปเดตภาษาอังกฤษเข้ามานะครับยังเป็นภาษาภาษาจีนอยู่นะท่านผู้ชมนะ อาจจะมีภาษาอังกฤษอัปเดตเข้ามาไวๆนี้นะครับ Yeah very good นี่ที่หนึ่งไปเลยครับพี่ พี่โคกแม่งตึงจัดที่หนึ่งเฉยเลย Take it easy เอาว่าเอาว่า yeah อันนี้ผมมาทำภารกิจเฉยๆนะเฮ้ยเราเจอตัวตึงอยู่นะทำไมตัวตึงไม่โหดเมื่อกี้นี้ เกมนี้มีระบบสุ่มกาชารถอะไรพวกนี้ด้วยนะ มาเด้มาเด้ ลงไปก่อนนะคนดู โคตรล่อโคตรทรีโคตรตรึงอ่ะเดี๋ยวเราเลือกนะครับเราเลือกแข่งได้นะท่านผู้ชมนะผมไปแข่งอย่างอื่นนะโอ้อ๋อนี่มันเป็นลงแรงนี่หว่านี่อ๋อมันล็อกไว้โอเคผมได้ได้เล่นแต่คันนี้นะโอเคงั้นอย่างนั้นก็ได้ไป let's go มันแต่งลงแต่งรถได้ด้วยนะเกมนี้นะคนดู มาว่ามาว่าคนดู เฮ้ยรอบนี้เราเอา จี ที อาร์ นะฮะ อีจะเอา จี ที อาร์ เฮ้ยไม่ใช่ จี ที อาร์ นี่นิสสันสามห้าสามเจ็ดศูนย์ แซด ไป ว้าวผมชอบแบบเกมนี้มันภาพมันสวยจัดเลยนะคนดูผมพูดเลยจากใจ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแรงเกิน เฮ้ยทำไมมันแรงกันจังเลยว่าแต่ละคันเนี่ย เดี๋ยวผมไปกินทางโค้งเอานะครับคนดูนะ สวยสวยได้อยู่ได้อยู่นี่ มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง
我们的速度已经很快了，
อู้เสียงอย่างลั่นนะคนดูเสียงโคตรลั่น
继续。
เฮ้ย ลงไปครับพี่ลงไปครับพี่ ชะลอผมชะลอเข้าเฉยอุ้ย นี่โค้งนี่แหละคนดู สวยโคตรเท่เกมนี้ไม่มีในตัดนะคนดูนะผมบอกให้สามารถสลับมุมมองกล้องเอ้าแม่งเอ้ยกดพิษสลับมุมมองกล้องได้ด้วยนะผมไปกดรีกลับว่ะ
我们已经很接近终点了。
ชิบหายเลยกูหลุดเลย อันดับเรา ได้อยู่ได้อยู่ very good easy ดิฟครับสวย โคตรตรึง ไปดิไปดิ นี่เอาว่าตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย แรงจัดแรงจัด วู้ฮู้ ตึงอยู่นะคนดู เย้บอยโค้งนี้ครับสวย เย้ เอาว่ะเอาว่ะเรียบร้อยครับอัมสเตอร์ดัมเราสนามนี้ไปแล้วครับที่หนึ่ง <laughs> Take it easy man เอาว่ะเอาว่ะยังรอยังตรึงไม่ดึงได้ไงครับฟูฮับฟรีฮับตึงฮับบอยฮับซ่า ไปห้าคนดู เอาว่าเอาว่าโอ้ อัปเดตไปแล้วเอ้ยไม่ใช่ จบแมตช์แล้วนะท่านผู้ชมนั้นนี้แรงเราขึ้นแล้ว เฮ้ยจากหัวกะโหลกอันนี้เป็นหัวกะโหลกที่โหดกว่าโคตรีโคตรึง จากหัวใสพูดพิษหัวใสเงียว อ่าด่านต่อไปครับเตรียมตัวเลยฮะ มาต่อกันเลยนะครับคนดูเลยทำไมมันมันล็อกผมว่าไม่ให้ผมมันนั่นได้คนดูเอ้ยมึงกวนตีนเปล่า มา รับของก่อนนะฮะคนดูนี่รับยงรับยางนะครับ อ๋อแต่อัพยางนี่ว่าเฮ้ยอัพยางสักหน่อยละกันเฮ้ยอะไรอะ ตูดใครไหมนะ เอาว่าเอาว่ามีสาวมาดูรถให้นะ ไม่ไม่แต่งตัวดีๆเจ้
知道什么是性能改装吗？
เดี๋ยว
改装是提升赛车性能。
มาแตะนะครับท่านผู้ชมนะแต่งเครื่องแต่งเครื่องนี่ อ๋ออัปเกรดเครื่องได้นะท่านผู้ชมนะโอ้โหโห โอ้ตันตันเครื่องแม่งตันนะโอ้เครื่องม่วงคนดู แรงจัดจัดสามเจ็ดศูนย์เซตผมเอ้ยมีอัพอีกคันหนึ่งนี่คันไหนนอกที่นี่ มีอัพเครื่องได้นะท่านผู้ชมนะ ไอ้หนุ่มทรงชิงมันสิงจะทอ ย้อนลงมาก่อนนะฮะมาเราจะไปเล่นปกติกันก่อนครับโอ้แรงเราเริ่มไปไกลแล้วนะคนดูบอกให้ นี่รางวัลนะครับยังไม่ได้รับรางวัลเลยนี่หว่านี่ เย้เดี๋ยวลองดูโหมดก่อนนี้โอ้มันยังล็อกว่ะแต่ผมเลือกสักอันหนึ่งแล้วกันนะ อันนี้น่าจะเป็นสปอร์ตนะผมติ๊กเอาเลือกเอาแต่สปอร์ตลงมาหรือเปล่าหรือยังไงนะเมื่อกี้นี้ มันจะมีให้เลือกรถบ้านอะไรพวกนี้ด้วย เย้อ๋อนี่เป็นรถบ้าน ซี เอ็กซ์ ห้า โอเคเอาคันนี้แหละไป ไอ้หนุ่มทรงชิงมันสิงจนทอ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง LINE Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ไปดิไปดิ Very nice เอาดิเอาดิ มาและจ้า หัวจะจัด เบลอนยางเนี่ยครับอย่างนี้ ไปจ้าโคตรแรง เฮ้ยโอ้ยออกตัวทำไมพวกนี้มันแรงจัดๆเลยวะคุณ <laughs> ตามมันแทบไม่ทันดิบหน่อยสวย ทำดีครับพี่ เข้าข้างทางกันหมดอะ ดิบครับสวย
这场比赛我们必胜。
Take it easy แรงอยู่ดิบครับ สวยฮะพี่ โอ้ดิบแบบมืออาชีพคนดู บิ๊กโคกโนโซของจริง
专注于辅助线，稳定过弯，
สายครับ
加油！
อืมภาพแม่งสวยจัดเลยผมปรับภาพสุดเลยนะนี่คนดู เย้ เอาว่ะเอาว่ะลื่นลื่นลื่น วู้ฮู้เรียบร้อยฮะคนดูที่ดึงแบบโนตรึงนะเนี่ย โหจัดจัดโหจัดจัดคนดู แต่ออกฮะ ไอ้หนุ่มทรงชิงมังสิงจงทอรักเอาทรงสอแม่น้องอ่อนิว เฮ้ยโหดอยู่นะคันนี้ ซี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ห้า ผมเนี่ย ซี เอ็กซ์ ห้า หรือ ซี เอ็กซ์ แปด วะเมื่อกี้นี้ ซี เอ็กซ์ ห้า แหละถูกละ เย่เอเอบอย ไปลุยต่อครับบอกเลย ของมันแน่อยู่แล้วนี่ Skibidi B this ball yes yes Skibidi B this all night Skibidi B this ball โอ้โหเอาอีกแล้วคันนี้อีกแล้วอีกแล้วเหรอ ได้ไม่เป็นไรคันนี้กับคันนี้ เฮ้ย มาดิมาดิ ไอ้หนุ่มทรงชิงมังสิงจุกทอ Very good มาเลยจ้า ยูฮู รถมันแรงเหมือนกันนะเนี่ย แรงจัดจัดแรงจัดจัด นี่เลยครับ
别紧张，我们一定能超过他。
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้เข้าข้างทางเฉย เฮ้ยโดนเราไล่มาแล้วนะคนดูนะอันนี้ โค้งนี้แหละอือกินนิ่มบอกเลยเลี้ยงไว้ดีๆ โหดจัดโหดจัดโคตรตึง
我们要稳住阵脚。
Skibidi B this pop เจ๊เจ๊ Skibidi B this all night Skibidi B ขวาครับ ผมต้องชะลอความเร็วลงหน่อยเอื้อชน โอ้ยเหินไม่สูงแน่เลย เงี้ยว เฮ้ย โอ้ยหลังมาโคตรไวเลย
靠近浮标时，别忘了手刹车。
ซ้ายครับ yeah very good อืมตึ๊ด สวย ดึงซ้ายหน่อยโอ้โหโหดจัดโหดจัดได้อยู่ได้อยู่คนดู
维持这个速度，我们能赢。
ไปเลยจ้า ไล่เอาเด้อลูกพี่ผมบอกเลย ยิงผมไม่ลงล็อกมานี่ อู้อู้อู้ ก็ได้อยู่นะ เย้ ดิบครับอืมเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเอง โคตรีโคตรึงเรียบร้อยครับอืมมาสด้าเรา ซี เอ็กซ์ ห้าเรา เอ้ย ซี เอ็กซ์ หรือ เอ็ม เอ็กซ์ วะ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าหรือเปล่าโอ้โหเรียกชื่อผิดตั้งนานโอเคคนดู โคตรเท่ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าตัวเกม Racing Master นะเปิดให้เล่นในส่วนของ Store อ่าไต้หวันเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากโหลดไปเล่นก็ย้าย Store ไปที่ไต้หวันหรือว่าวิธีการอยู่ด้านล่างคำใจคลิปนี้เลยนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง LINE Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย